อยากจะมาเตือนภัยนิดนึงนะครับผมเมื่อกี้สดๆร้อนๆเลยนะนี่คือรูปแบบใหม่อีกแล้วนะครับผมในการ หลอกลวงนะครับของ call center นะครับผม แต่ว่า call center คนนี้เขาเนี่ยมีข้อมูลผมเป๊ะๆเลยนะครับผมไม่ว่าชื่อนามสกุลนะครับเลขหลังบัตรอะไรเงี้ยฮะเขามีหมดเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือถามอะไรเขาก็ตอบถูกหมดเนาะก็คือเหมือนกับว่าเขาได้ สำเนาบัตรประชาชนของผมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ที่รู้ๆคือเขามีข้อมูลผมนะครับผมเขาก็มาแจ้งยอดว่าเนี่ยคุณมียอดค้างชำระบัตรเครดิต80,000 บาทแล้วมาริก็ถามมาว่าแล้วโทรมาจากที่ไหนเขาก็บอกว่าโทรมาจากเพชรบูรณ์นะครับผมโลตัสเพชรบูรณ์แต่มาริบอกว่าผมไม่ได้อยู่เพชรบูรณ์นะครับเขาก็บอกว่าแต่ว่ามีการใช้งานจริงๆแล้วก็มียอดค้างชำระ ชื่อนี้นามสกุลนี้เลขหลังบัตรนี้ถูกต้องหมดเลยนะครับผมเบอร์ก็เบอร์ของมาริเลยเหมือนกันนะครับผม แล้วโทรมาเป๊ะแต่ว่าที่จับพิรุธได้อย่างเดียวคือถ้าคนที่เป็นธนาคารหรือเป็นพนักงานธนาคารเนี่ยจริงๆเนี่ยหนึ่งคือเขาจะไม่โทรมาหาผู้ใช้บริการนะครับผมถ้าสมมุติว่ามียอดค้างชำระเนี่ยเขาจะส่งเอกสารมานะครับผมจำไว้ดีนะครับผมส่งเอกสารมานะครับผมแล้วก็การพูดการจาของเขาเนี่ยจะเป๊ะเป๊ะเป๊ะหมดเลยนะครับคือเป็นการฝึกมาแล้วครับแต่ว่าเนี่ย call center เนี่ยอาจจะเพิ่งฝึกหัดนะครับพูดติดติดขัดขัดแล้วก็ เหมือนกับพูดไทยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ด้วยก็เป็นข้อสังเกตได้ว่าเป็น call center แน่นอนนะครับผมคือบางทีสวนกลับไปเลยนะพอถามนู้นนี่นั่นเขาเพื่อว่าให้เขาเนี่ยบอกข้อมูลว่าที่เขารู้ว่ามีอะไรบ้างนะพอเขาบอกอะไรเป๊ะๆมาได้เนี่ยบางทีก็เลยรู้ว่าเขามีข้อมูลของมาริจริงๆนะครับผมมาริก็สวนกับเขาไว้เลยว่าปกติแล้วเนี่ยทางธนาคารเนี่ยก็จะไม่มีการโทรมาหาผู้ใช้บริการเด็ดขาดนะครับผมแล้วก็การพูดเนี่ยของคุณก็ไม่ใช่เป็นมืออาชีพนะครับแล้วเขาก็ตัดสายไปเลย คือเขาบอกข้อมูลเป๊ะมากถูกมากเลยนะไม่รู้ว่าข้อมูลมาริเนี่ยไปรั่วไหลจากตรงไหนนะครับผมดังนั้นเนี่ยเวลาเราถ่ายสำเนาบัตรประชาชนนะครับผมโอ้โหสำคัญมากเลยเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราจะทิ้งเนี่ยเราก็ควรจะฉีกให้มันขาดแบบขาดหรือว่าเผาได้ก็ดีเลยครับผมทุกๆครั้งที่มาริจะฉีกทิ้งเนี่ยมาริก็จะฉีกแบบฉีกละเอียดเลยนะฉีกแบบไม่สามารถเอามาปะติดปะต่อได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็มีว่าตำรวจยศใหญ่ๆก็มีเนาะบางคนนะเขาก็เอาข้อมูลไปขายกับคอลเซ็นเตอร์อะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่อาจสามารถหลุดไปก็ได้เนาะบางริเนี่ยทำคลิปเตือนภัยอย่างนี้ก็ให้ข้อมูลกับพ่อแม่หรือว่าญาติพี่น้องด้วยเนาะเลยรู้เท่าทันนะครับพวกนี้แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นคนที่มีอายุหน่อยอย่างเงี้ยฮะโอ้โหชื่อก็ตรงนามสกุลก็ตรงเลขบัตรก็ตรงเบอร์โทรก็ตรงลืมถามที่อยู่ไปเนาะแต่ว่าไอ้ที่อยู่เขาน่าจะไม่มีหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะว่ามันไม่ได้ลืมถามที่อยู่เนาะดังนั้นเนี่ยต้องเตือนพี่ๆน้องๆด้วยเนาะหรือญาติๆด้วยนะครับผมว่าถ้าโทรมาอย่างเงี้ยอย่าเชื่อเด็ดขาดนะครับผมเพราะปกติแล้วไม่ว่าธนาคารหรือหน่วยงานใดก็ตามเนี่ยจะไม่โทรหาผู้ใช้บริการเด็ดขาดนะครับเขาจะส่งเป็นเอกสารมาถ้าเป็นยอดค้างชำระนะครับเขาจะส่ง เอกสารมาถึงที่บ้านนะครับผมไม่มีแบบโทรมาอย่างเงี้ยแจ้งว่าเอ้ยคุณมียอดค้างชำระบัตรเครดิต 80,000 บาทของธนาคารนี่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 อะไรเงี้ยฮะเขาจะไม่มีนะครับบังริดเคยทำก็จริงแต่ว่าบังริดไม่ได้ทำของธนาคารสีเขียวนะครับแล้วเขาโทรมาว่าเนี่ยบังริดเนี่ยทำธนาคารสีเขียววันที่ 13 มีนา 2565จริงๆคือไม่ใช่นะครับบังริดก็เลยฟันธงเลยคือเขาบอกว่ามีคนเอาไปแอบอ้างเนี่ยบังริดไม่สนใจนะครับผมคือเราก็รู้แล้วนะว่ามีข่าวอย่างนี้เยอะนะครับผมดังนั้นเราก็ไม่ต้องสนใจนะครับอะไรที่ไม่มั่นใจอย่าไปเชื่อก่อนนะครับผมให้แนะนำว่าให้ถามลูกๆหลานๆก่อนเนาะให้ถามลูกเราหลานเราหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก่อนนะครับก่อนจะตัดสินใจนะครับหรือว่าให้โทรไปที่ธนาคารที่ฝั่งมิจฉาชีพเขาแอบอ้างก็ได้นะครับผมเพื่อตรวจสอบดูว่าข้อมูลที่มิจฉาชีพเขาแจ้งมานั้นเป็นความจริงหรือไม่นะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆนะครับจะรอดพ้นจากแก๊งพวกนี้นะครับผมพวกนี้มันไม่หมดจริงๆนะครับถึงแม้ว่าโดนจับไปแล้วมันก็มีเรื่อยๆขึ้นมาเลยนะครับผมโชคดีครับสวัสดีครับ บังริดขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามด้วยเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดระฆังดังตุ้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 งไปเลยนะครับผมโอเค